3 เพลงรวดแล้วนะฮะ ไม่ได้เล่นกลางค่ำกลางคืนอย่างนี้มา นานมาก ประมาณครึ่งปีเลย ถึงไหม กี่เดือนอะ ฮะ6 เดือน แล้ว 6 เดือนบ้านเธอไม่ครึ่งปีไง แสดงว่าเครื่องดื่มที่นี่เนี่ย ใช้ได้ทีเดียว <laughs> ก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้เหมือนกันนะฮะ ก็ดีใจมากที่ ยังตามมาดูกัน
ผมก็คิดถึงฮะ คิดถึงบรรยากาศกลิ่นแอลกอฮอล์ เล่นคอนเสิร์ตมานานนะ3 ที่ไม่ค่อยได้กินนะฮะ ก็สวัสดีทุกคนแล้วกันครับ ทั้งแฟนเพลงแล้วก็คนที่มาในร้านนี้แล้วก็รวมถึงไอ้เพื่อนที่อัดสัมผมด้วยนะฮะ มันเป็นคนที่น่าอิจฉามากครับ โทรไปหามันที่ไรมันก็บอกว่าอยู่เชียงใหม่ หรือไม่ก็ไปเที่ยวอยู่เกาหลี ไปเที่ยวต่างๆนานาที่นะฮะแล้วก็ที่ไหนน่าอิจฉาที่สุดก็คือ แฟนมันเด็กมากครับ คืออายุมันเท่าผมฮะ แต่แฟนมันอายุ18ฮะ คนน่าอิจฉามาก
ฮะ ก็ อยากเห็นหน้าเพื่อนนัดอะ
เชิญหน่อยครับ เร็ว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 เชิญแล้วไอ้นิกมึงออกมาเร็วเร็ว เอาแฟนมาด้วยครับ มาคนเดียวทำไมเอาแฟนมาด้วยครับ
ไม่สะดวกออกสื่อใช่ไหมฮะ
มันออกมาแล้วครับ
เอาลงมาแล้ว
ยังไงฮะ โอเค ให้มันขึ้นมาเหรอ แต่งเมื่อไหร่แต่งเมื่อไหร่แต่งเมื่อไหร่ครับ ไงคุณนิกจะแต่งเมื่อไหร่ฮะ
พูดออกสื่ออย่างนี้ผมก็เขินเป็นอะไรเป็นนะคุณนะ
<laughs> ยังไงฮะ
คือตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีคนมาจ้องมองเยอะขนาดนี้เลย
อย่าเผาอย่าเผาอย่าเผาผมนะฮะ
คือยังไงฮะ
โอเคขอบคุณมากเลยคุณนัทเชิญผมขึ้นมาวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่ คอยตามให้กำลังใจเพื่อนผมคนนี้นะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนผมคนนี้ต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
หัน มองเธอชัดๆให้เต็มหัวใจ มองตรงนี้ เจอ แต่ทันเบเกอรี่หรือเปล่า ฉันอยากบอกให้เธอรู้ว่ามีใคร ของเบเกอรี่อะสักเพลงจะไม่ได้ แอบมองเธอ ทุกวัน ไม่ยอมเจอกันไกลๆเพราะฉันไม่รู้ต้องทำยังไงดีแล้วต้องทำยังไงดีหัวใจมันสั่นไหวเมื่อเธอฉันต้องทำยังไงดีแล้วต้องทำยังไงดีรักเธอมากแต่ใจ กลับไม่กล้าเจอ เพราะฉันรู้ ใจเธอ และรู้ว่าเราก็คงคบกันไม่ได้ไกลไม่ว่าวันนี้ หรือวัน ไหนคงต้องเก็บมันอยู่อย่างนี้เรื่อยไป ได้แต่มองเธอ ทุกวัน ไม่ยอมเจอกันไกลๆเพราะฉันไม่รู้ต้องทำยังไงดีแล้วต้องทำยังไงดีหัวใจมันหวั่นไหวเมื่อเจอเธอฉันต้องทำยังไงดีแล้วต้องทำยังไงดีรักเธอมากแต่ใจ กลับไม่กล้าเจอ ได้แต่มองเธอ ทุกวัน ไม่ยอมเจอกันใกล้ๆเพราะฉันไม่รู้ต้องทำยังไงดีแล้วต้องทำยังไงดีหัวใจมันหวั่นไหวเมื่อเจอเธอฉันต้องทำยังไงดีแล้วต้องทำยังไงดีรักเธอมากแต่ใจ เพราะฉันไม่รู้ต้องทำยังไงดีแล้วต้องทำยังไงดีรักใจมันหวั่นไหวเมื่อเจอเธอฉันต้องทำยังไงดีแล้วต้องทำยังไงดีรักเธอมากแต่ใจ ยังไม่กล้าเจอ